เรียงรายกันอยู่ตรงนี้บอกเลยว่าโดนเชือดแน่นอน จริงไหมคะอินทนนท์
ฮะ
ฮะ
เกมที่ต่างก็คือรสชาติแห่งชัยชนะ
ผู้เข้าแข่งขันเหลือเข้าไปในเกมรสชาติแห่งชัยชนะกี่คน แต่เกมเกมนี้ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อหา the winner เพียงคนเดียว
ไม่คือวันนี้เรามาทำอะไร
ก็คือมากันเกิดเพื่อนไง
อ่ะแล้วยังไงต่อแล้วเราทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้
เธอวันนี้มันมีความสนุกสนานมากมายเลยแก มันจะมี squid game กระเทยเนี่ยกระเทยปะล่ะอ่ะนี่
นี่กระเทยคนแรกนี่
หนึ่งแนะนำตัวนี้หนึ่งหนึ่งห้าเก้าใคร
เหมือนหญิงสุดแล้วค่ะ
เออ ดีอยู่ดิคนนี้ยังไงบ่อยๆครับ
แบบงงมาก แหมออกกล้องแล้วเปลี่ยนคนละคนเลยนะมึง
อืมอีตอแหล อีแต๋วอีตอแหล
คนนี้สุดหล่อของเรา
หล่อหล่อ Happy birthday to you
ไม่ที่เราบอกเมื่อกี้ว่ามาวันเกิดคือคนคนนี้
ใช่ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เกิดเป็นปีแรกพอเกิดมานานแล้วโอเค
สี่สิบกว่าปีแล้ว
เพิ่งอายุสามสิบครั้งแรก
อ่ะให้ทายกันว่าปิงปิงอายุเท่าไหร่
พูดแล้ว
อ้าวอีดอก
เร็วสิบครั้งแรก
เออ อันนี้เดี๋ยวคืนนี้เรามา
เจอ
celebrate ให้กับ
คุณปิง
คุณปิงวันคล้ายวันเกิดละกัน ตอนนี้ไปซื้อ
โซดา
ว่าเราไม่ได้กิน
บ้านเราไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ไปซื้ออะไร
ไม่ใช่โซดา
ทำพันทำพัน
โอเคสบายใจ
พูดอย่างนี้สบายใจไม่แล้วประเด็นคือว่า
ว่า
เพื่อนมาครบยัง
เพื่อนยังมาไม่ครบ แต่ว่ากำลังจะเติมมาให้ครบ
แต่เรามีอะไรแกล้งเพื่อนไหมวันนี้ เยอะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
บอกไม่ได้หรอกมันไปยัง
ไปแล้วเรามีเกม
หนูหนูจะบอกเลยนะว่าวันนี้เกมที่เราคิดอะก็คือก๊อปมาจากหนังเลย
เออ
เอาอย่างนี้เลยดีกว่า
เกมแรกเป็นไง
เกมแรกก็เลียน้ำตาลไปเลยเลียให้จนเบาหวานเลยดอกขึ้นตาไปเลยยังไงดี
เออ เล่นด้วยป่ะเล่นด้วยป่ะ
ก็อยู่แล้ว
เออ มีเงินรางวัลด้วยวันนี้
ไม่แต่จะบอกว่าน้ำตาลที่เตรียมมาตอนนี้อาจจะเป็นอาจจะเละอาจจะเปลี่ยนนิดนึงกลายเป็นว่าทำน้ำตาล
เออ น้ำตาลแตกแล้ว
ทำน้ำตาลให้เป็นก้อน
ก็คือจากแตกๆให้เป็นก้อน อีดอกยากกว่าเดิมอีก
อยู่แล้ว
เกมลูกแก้วเป็นไง ชิงลูกแก้วกัน
ชิงลูกแก้วกัน
เออ แต่เกมสุดท้ายคือเกมที่หา the winner ของค่ำคืนนี้จากคุณผู้ชมก็คือว่ามันเป็นเกม
คืออะไรคืออะไร บอกนิดเดียวพอนิดเดียวพอ
มันคือ
พอโอเคนะครับ
โอเคอีดอกนิดนึงจริงๆ
เกมสุดท้ายคือบอกเลยว่าพีค
peak
ใช่ไหม
อยู่ให้ถึงเกมสุดท้ายนะสามหกห้า
มันก็ต้องรู้อยู่แล้วปะ
สามหกห้านี่มีที่มาปะ
ไม่อาเตรียมปะเนี่ย ก็ไม่ได้จะมีอะไรมากมายแต่หมายถึงว่าก็มันเป็นเลขมงคล
อ่ะทำไม เขาบอกว่าคนเข้ามาคุยเยอะมากก็เลยต้องสลับรางทั้งหมดสามร้อยหกสิบห้าวัน
ไม่มีเลย
คลิปเนี้ยในเทปเนี้ยทั้งหมด
จริงมีแต่เซเลบ
สามร้อยคน
ฮะแป๊บนึงนะ
แต่จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่า พวกเราทุกคนได้ทำการ swab และ antigen test kit เอ ทีเค
ก่อนหน้าที่จะมาสามวันแล้วก็วันนี้อีกหนึ่งวันเพื่อความปลอดภัย
ใช่ทั้งหมดสองครั้งแย่บนแย่จนไม่รู้จะแย่อะไรแล้วคุณผู้ชม
ใช่ แต่ล่าสุดคือแย่ตรงนี้
อุ้ยไม่ใช่สิ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแย่ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็จะมาตรวจตรงนี้เอู
อ๋อแย่จม ก
อเดี๋ยวอธิบายเพื่อนทิพย์นิดนึงไหม
เออเพื่อนทิพย์เกิดอะไรขึ้น
เพื่อนทิพย์คือเราไปเจอเพื่อนกลุ่มเนี้ยในแอปแอปหนึ่งชื่อแอป
เอาไม่ได้รู้จักกันมาตั้งแต่แรกหรอ
ไม่ได้รู้จักกันมาแต่แรก
เจอกันในแอปแรงมาก
แต่เหมือนรู้จักกันมาเป็นพันปี
ปีตั้งแต่ยุคหินโบราณก็คือว่าพวกเรารู้จักกันในแอปพลิเคชัน Clubhouse พูดได้
แล้วตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ประมาณเกือบปีแล้ว
เราก็ไม่เจอเพื่อนจริงๆของเราอีกเลย
เพราะว่าเพื่อนเลิกคบไม่ไปเจอเพื่อนเลย
เราก็อยู่กับเพื่อนทิพย์มาตลอดแล้ววันนี้เชื่อว่าเพื่อนทิพย์แต่ละคนคือแบบเฮีย
แล้วที่เราตั้งคำว่าเพื่อนทิพย์เนี่ยเพราะว่าเราเจอเพื่อนในแอปเหมือนเราไม่ได้เจอตัวตนจริงๆอ่ะเจอ
เราได้ยินเสียงเขาก่อนครึ่งปี
ใช่
ก่อนจะเจอตัวเป็นๆไปเราไปดูว่าเพื่อนทิพย์ของเรามีใครบ้างแต่ละคนจะมั่นหน้าขนาดไหน
เธอฉันบอกเลยนะมีแต่คนหน้าตาดี
อุ้ยแรง
ผู้ชาย
นับฉันเป็นหนึ่งปะ
อ่ะผู้ชายปัง
นับฉันตอบก่อน
เธอหนึ่งหนึ่งสอง
เออหนึ่งสองที่ที่ดี
เฮียมากงงอีดอก
สวัสดีครับชื่อปิงครับก็ไม่ค่อยรู้เกมครับแต่มั่นใจว่าไม่ต้องกลัวใครเลยเพราะดูแล้วอ่อนแอทุกคน
สวัสดีครับชื่อเต็มๆว่า ปู ก็ปูแล้วปู่จ้า ทีมเราต้องชนะเราเราคือคนแกร่งของเพื่อนทิพย์ มาพอดีเอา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 ไปยังยังยังแป๊บนึง แล้วดูเนี่ย
ล้างน้ำแล้วกินได้
สะอาด
ชื่อเจสซี่ค่ะบอกเลยว่าพอมากค่ะแต่บอกเลยว่าก็คือทุกคนเป็นศัตรูหมดค่ะ
ชื่อหลิงค่ะหมายเลขสองสี่ศูนย์
เออวันนี้ชนะไหม
ไม่ได้อยากชนะแล้วอยากกินเหล้า
แล้วไหนเหล้าที่เอามา
หมดอีดอกหกในรถทั้งขวด
ชื่ออินทนนท์ครับเป็นคนเรียบร้อยครับไม่ค่อยสู้คนสิ่งที่เราต้องการคือชัยชนะเท่านั้นสู้เต็มที่อยู่แล้ว วันนี้เฮ้ย
อ่าสวัสดีค่ะชื่อน้ำนะคะเตรียมตัวเลยก็คือแบบไม่นอนเลยออกกำลังกายฟิตสุดวันนี้มาเล่นชนะสุด ไม่รู้เลยแต่เห็นนมข้นเริ่มหวั่น เริ่มหวั่นแล้ว
ครับผมชื่อโฟกัสครับ
รู้อะไรบ้างเขาบอกอะไรพี่
เขาไม่บอกอะไรเลยครับ
ทำไมถึงเลือกเบอร์
เออมีคนเลือกให้ครับ
สวัสดีครับชื่อปุ่นนะครับขับมาจากกรุงเทพไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับรถติดหลุมด้วยครับเนี่ย เพิ่งเข้ามาได้ยังไม่ทันเริ่มไม่รอดซะละ
สวัสดีค่ะนุชค่ะสู้เต็มที่ค่ะมาเพื่อชนะค่ะ
กี้ครับกูบอกแค่นี้แหละว่ากูเพิ่งออกพรรษาวันนี้เกมเป็นไงไม่รู้แต่กูจะเมาตอนนี้เราอยู่กับรายการ
เพื่อนทิพย์ Squid สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LOTTIBOIZ นะคะและนี่คือเพื่อนทิพย์ Squid Game ค่ะวันนี้ทุกคนมาอยู่เรียงรายกันอยู่ตรงนี้บอกเลยว่าโดนเชือดแน่นอนจริงไหมคะอินทนนท์ฮะฮะ
ตกมาเร็วมากพี่ดอก
แต่ที่สำคัญคือ
อะไรอ่ะ
อี พี นี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีเจ้าของวันเกิดที่ทำให้เรามารวมตัวกันนั่นก็คือปิงปิง เรามาร้องเพลง Happy Birthday ให้กับเพื่อนของเรานิดนึง
แต่เรา Happy Birthday ขอสั้นๆเพราะมันเสียเวลามาก
ขอสั้นๆตอนจบเลย
Happy Birthday to you และรายการเพื่อนทิพย์ก็ขอปิดตัวไปเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ชมเราจะได้อยู่กับเพื่อนทิพย์ Squid Game พบกับความสนุกสนานเดี๋ยวจะมีเพื่อนๆแต่ละคนซึ่งแนะนำตัวกันไปแล้วทุกคนจะรู้จักกันแล้วว่าฝนตกขี้หมูไหล
คนน่ารักมาพบกัน
ไม่ต้องแก้ตัวค่ะคนจังไรนี่แหละค่ะมาเจอกันและเกมเกมแรกในวันนี้คือเกมแกะน้ำตาลนะคะสำหรับคนที่แกะน้ำตาลภายในห้านาทีถ้าใครแกะตามรูปที่ได้เหมือนในซีรีส์เลยผ่านจะได้เข้าสู่เกมที่สองนั่นคือเกมแลกลูกแก้วหรือการเดิมพันลูกแก้ว
เกมที่สามก็คือรสชาติแห่งชัยชนะ
ไม่ว่าจะมีผู้ผู้เข้าแข่งขันเหลือเข้าไปในเกมรสชาติแห่งชัยชนะกี่คนแต่เกมเกมนี้ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อหา the winner เพียงคนเดียว และเกมที่สามจะเป็นอะไรรับรางวัลเป็นอะไร
อะไร
เราจะเฉลย
เกมที่สามเกมที่สามจะเป็นอะไรรับรองว่ามันจะเป็นอะไรมันคืออะไร
เกมที่สามจะเป็นเกมอะไรและจะรับรางวัลเป็นรางวัลอะไรเราจะเฉลยตอนเข้าเกมสองเว้ยเพื่อให้อีกคนเถียงตกรอบเกมแรกมันกรี๊ด และเกมแรกนะคะก็คือเกมแกะน้ำตาลภายในเวลาห้านาทีและนี่คือความสนุกสนานการแข่งขันเพื่อนทิพย์ Squid Game
อยู่แล้ว คือวันนี้ไม่ได้มามาเที่ยวมาเอารางวัลก็คือยังไงต้องชนะแน่นอนทุกคนที่เป็นคู่แข่งคือเบมะจริง เอาเป็นบอสใหญ่ละกันพี่ลอตตี้คนนี้น่ากลัวมามืดมืดเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบเขาแบบมาแบบมืดมืดไงนะมืดแบบตัวเขาอะมันมืด ใช่
สวัสดีค่ะชื่อแพมค่ะวันนี้นะคะก่อนที่จะมานะคะก็คือไปมูมาแล้วเรียบร้อยก็คือมูโดยการนี่เลยมีทั้งเต็มแขนหมดอีกนิดเดียวถึงศอกแล้วให้ดูก็คิดว่าตัวเองจะต้องแบบรอดถึงวินาทีสุดท้ายเต็มแขนไปเลยค่ะ
สวัสดีครับเบียร์ครับเขาเขาไม่ได้บอกเราเลยแต่เรารู้สภาพว่าทุกคนต้องรุมเราเลือกเราเป็นคนแรก
ค่ะชื่อไอรินนะคะไอริน พี บี เอส ค่ะใน ไอ จี นะคะก็เตรียมตัวนอนพักผ่อนตั้งแต่หนึ่งทุ่มค่ะเพื่อมาฟิตงานนี้งานเดียวเลยชนะแน่นอนค่ะเพราะมากับดวง
ชื่อเฟย์ค่ะเป็นคนเรียบร้อย character ก็คือใสๆ
character
รู้ว่ามันไม่ดีแน่ๆเพราะว่าแต่ละคนนั้นก็คือไม่มีใครดีเลยค่ะ <laughs> วันนี้ก็น่าจะชนะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ารางวัลดีมาก
มีเงินรางวัลด้วย
ใช่เราต้องสู้เราเป็นหญิงนักสู้ค่ะ
ถ้าชนะได้ทำโทษอยากทำโทษใคร
อยากทำโทษเหรอหมดเลยได้ปะ <laughs> เขาเกลียดทุกคนเลยอะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วขออนุญาตจับเวลาห้านาทีสำหรับคนที่แพ้จะโดนลงโทษด้วยสองบทลงโทษด้วยกันนะคะก็คือของคาวและของหวานเราไปดูกันว่าเพื่อนทิพย์คนไหนจะตกรอบเป็นคนแรกห้า สี่ สาม สองเริ่มค่ะ
ใครจะมารอ พูดไปเลย
มือเขาให้แกะน้ำตาเด็กที่อะไรกัน
มันเคี้ยวได้มันเป็นน้ำตาล
ได้
อย่างนี้ได้ปะ
เหนียวมากอีดอก
เหนียวมากได้
เย้ เฮ้ยกูรอดแล้วเว้ย
แม่
เธอจะเป็นคนแรกเอาจริงปะมันหนากว่าที่คิดด้วยแล้วก็ประเด็นคือว่ามึงอีดอกหวานมากอีกนิดเดียวกูเป็นเบาหวานแล้วนะพูดเลย
โกหักเหรอ
เนี่ยกูเนี่ยทำอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
แก่ไปแก่มาอีดอกเป็นจอมปลวก
แม่มันคือรูปอะไรอะมะเขือเทศเหรอ พี่ดอกรูปอะไรเนี่ยได้แล้วเนี่ย แม่เสร็จแล้วแบบสับเป็นไรอะ
ชัวร์เปล่า
แบทแมนค่ะ
โอเค
อันนี้ก็ได้ปะอันนี้ได้ปะเออเราว่าได้นะอันนี้กูว่าได้นะ
หมดเวลาแล้วห้านาทีแล้วค่ะเรามาดูกันว่าใครเป็นผู้ชนะของเกมแรกบ้างทุกคนจ้าตอนนี้เราก็มาอยู่กับบุคคลที่ชนะในเกมแกะน้ำตาลเป็นเกมแรกแล้วบอกเลยว่าจากเมื่อสักครู่นี้ประมาณสิบหกคนตอนนี้เหลือกี่คนจ้าพวกเราโชว์ผลงานหน่อยจ้าโชว์ผลงานหน่อย
ยากมากอันนี้ยากมากมึงไม่ชนะ
มึงไม่ชนะไอ้โป๋
อีหมูออกไป
แสดง
ที่อะไรหักครึ่งอีควาย
ไม่
หักครึ่ง
อ่ะทุกคนเราอยากจะให้เพื่อนๆตรงนี้รีวิวคนที่แพ้นิดนึง
ก็
แพ้อะทำไมอ่ะก็คือชนะแค่นั้น
กี้มึงทำแตกไม่ใช่เหรอตอนแรก
ไม่แตกจ้า ไม่แตก
ตอนนี้ก็จะเหลือปุ่นอินทนนท์กู๊ดบอยนุชหลิงแล้วก็กี้นะคะเราจะมาเริ่มเล่นเกมเดิมพันลูกแก้วกันเลยค่ะ
ไม่แล้วอีคนที่ตกรอบไม่โดนทำโทษ
ก็นี่ไงกำลังจะพาพวกเราไปเยาะเย้ยพวกมันอยู่ไปปะไปดูอีพวกคนที่แพ้เกมแรกโดนทำโทษกันอ่า
น่าสนใจ
คนที่แพ้มันสวยนะ แต่แต่ความสวยมันก็ต้องมีความแบบนึกออกไหม
ไม่นึกออกไม่ไม่นึกไม่ออกเลยนึกไม่ออกเลย ไม่ไม่แต่ตอนสับตอนแรกอ่ะเขาบอกว่ามีคนบอกว่าหนูมาเพื่อชนะรู้สึกยังไงบ้างคะเจสซี่
เออเอาสิ
ความรู้สึกตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่คิดว่าตัวเองชนะ
ไม่ไม่ตอบ
มึงแพ้แล้วค่ะ
มึงแพ้ชนะตื่นตื่นได้แล้ว
คนชนะก็ทำหน้ายังไงเออเอาดิเอาดิ
ไปตรงนะลูกไม่แม่พูดตรงนะอีนี่สมควรโดนกันนะ
โอเคค่ะเราจะให้คนที่แพ้จับคู่กันจะให้เพื่อนเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของอีกคนหนึ่งยกตัวอย่างเช่นไอรินจับคู่กับปู่ปู่เนี่ยจะจับฉลากเพื่อทำโทษไอรินไอรินจะจับฉลากเพื่อ กำหนดบทลงโทษให้ปู่และถ้าเกิดจับได้แล้วขอดูคู่แรกยกมือขึ้นค่ะอากาแพม
ยังไงมึง
เฟย์กับแพมคือคู่กัน ถ้าจับได้เลขคู่ให้เลือกฝั่งของหวาน ถ้าจับได้เลขคี่โดนซอสมะเขือเทศป้ายหน้า
และตรงกลางอะ
ท็อปปิ้ง เฟย์จับ
เลขคู่
ไว้ได้แล้ว
แปลว่าอะไรคะได้ของหวานซึ่งจะเป็นบทลงโทษของแพม ต่อไปแพมจับให้เฟย์เลขคี่ค่ะ
ทำโทษทำโทษจากโฟ
อ่ะรักกันนะคะทำพร้อมกันเลย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
โอเคปรบมือให้กับแพมกับเฟย์ค่ะ
จะได้เช็คง่ายๆ
ได้ได้
เดี๋ยวนะมึงปรุงเองนะ
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวนะ มึงจะเล่นกันเจ็บกี่โมงกูจะไปกินข้าว
เริ่มแล้วนะ
ใครอยากเริ่ม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
และต่อไปนี้นะคะจะเป็นเกมชิงลูกแก้วนะคะ ถ้าลูกแก้วจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมดก่อนถือว่าเป็นผู้แพ้ เราจะให้เราจะให้แบ่งเป็นสองทีมทีมละสามคนนะคะ ในการแข่งขันเกมที่สองผู้ชนะจะได้รับรางวัลถึง ห้าพัน บาทค่ะ ตอนที่ขอประกาศทีมนะคะ ทีม A เป็นปุ่น ศูนย์สองเก้า หลิง สองสี่ศูนย์ กี้ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ทีม B นะคะ สามหกห้า อินทนนท์นะคะ เอออะไรเฮ้ยสองเก้าสี่น้องนุชนะคะ แล้วก็สองสามหกน้องกู๊ดบอยนะคะ และเราจะเริ่มแบ่งลูกแก้วให้ทีมละสิบลูกค่ะ
ดีนะอย่าอย่าขี้โกง
ห้าไหมแม่
สิบ
สิบหรอ
เออมันสิบมาห้ารอบแล้ว
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แม่ตรวจลูกแก้วด้วย
สามหกเก้าสิบ
แม่เนี่ยเนี่ย
ไหนอีหลิง
ลูกเดียวมีแต่ลูกเนี้ยลูกที่อยู่ใน
มึงไม่เคยดูซีรีส์เหรอเขากักไว้ลูกนึงอ่ะ
อ่ะโอเคกูไปละไอ้เหี้ย
ไปสุดชนะได้เริ่ม
อ่ะมึงก่อนเลยมึงถือแก้ว
เป่ายิงฉุบ
ไปเราเริ่ม
ระวังหน่อย
เจส
โอเคกูยอมแพ้แล้ว
อ่ะแพ้ก็ได้
ขี้เปิด
อ่า
อ่ะสองลูกเออเอาไปดิ
เดี๋ยวค่อยดูนะอีพวกเดี๋ยวมาลูกเดียว
หนึ่งสองสาม
พี่
กู
เมื่อกี้
ว้าวห้าพัน
ยังยังไม่จบยังไม่จบเราเดิมพันกี่ลูก
เอาไปเลยก็ได้
อ่ะเอาไง
คู่หรือขี้
อ่ะให้ผลเลือก
ขี้
เออ เขาถูกให้เขาสอง
อย่ามาตับอินอ่อน
โอ้ยใจเย็นอย่าตีก่อน
ไม่เป็นไร
อย่าพึ่ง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 
น้องสาวพี่
อย่าพึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงหันหน้ามานี่
โอ้โหมึงเป็นไรมึง จริงจังมากกูนึกว่าชิงเพื่อประเทศ
แป๊บนึง ที่ถูก
เขาไปด่าจริง อ่ะพูดเลยขี้ขี้ ให้ตอบใหม่
ขี้
ให้ตอบใหม่
เออ
น้ำกี่ดอก
ให้ตอบ
ขี้
ให้ตอบ
ขี้มึงเปิดแล้วแล้วนะ
เราไม่ตีจัน
และนี่คือจะเป็นลมแพ้ตกรอบค่ะ
เดี๋ยวกูจะดูนะไอ้ที่พวกมันมันอ่ะมันก็ไม่ต้องไปฆ่ากันเองเดี๋ยวรอดูเลย
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะเป็นทีมที่ชั่วร้ายที่สุดนะคะที่เข้ารอบมาจนถึงรอบสุดท้ายและรอบสุดท้ายค่ะเป็นเกมที่มีชื่อว่ารสชาติแห่งชัยชนะ
แป๊บนะยังไม่หมดอีกเหรอ
เราจะ เมื่อเล่นเกมนี้จบภายในสิบวินาที
ดีจังพวกกูไม่ต้องโดนทำโทษด้วย
ยังจ้ะเดี๋ยวมึงเตรียมตัว เมื่อเล่นเกมนี้จบภายในสิบวินาทีจะเจอผู้ชนะทันทีในเกมค่ะเพียงแค่สิบวินาทีเท่านั้นให้เลือกตัวเลขที่ชอบที่สุดคือเลขหนึ่งถึงเลขสาม
หัวใจไปก่อน หัวใจไปก่อนแน่นอน
เลือกได้เลยไหม
เลือกได้เลย
สอง
สอง
อันหนึ่งก็ได้อีก
หนึ่งหกเฮ้ยสาม อ่ะให้ทุกคนหนึ่งอยู่ไหนอะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งอยู่ไหน
ไอ้หนูหนึ่งวะนี่สองวะ
หนึ่งมาอยู่หนึ่งมาอยู่ตรงหนึ่งหันหันหลัง
สองสาม
หลับตาสองยืนค่ะสองหลับตานะคะสามหลับตานะคะ เราจะมาสู่เกมรสชาติแห่งชัยชนะเป็นเกมตัดสินเกมสุดท้ายเพื่อชิงเงินรางวัล ห้าพัน บาท Squid Game เพื่อนทิพย์นะคะห้า สี่ สาม สองหันหน้ากลับมาค่ะ
แก้วที่อยู่ตรงหน้า
และนี่คือแก้วที่คุณเลือกไว้นะคะตามลำดับหมายเลขเลขหนึ่ง
ก็ดูไม่ต่างเท่าไหร่นะ
หมายเลขหนึ่งยกมือขึ้น
พี่นนท์แน่เลย
หมายเลขหนึ่งยกมือขึ้น
เออ
คุณคิดว่าใครได้หรือเปล่า
ไม่ไม่ต้องมีความ
ขอดูใกล้ๆได้ไหมแต่ไม่ได้ดู
ไม่ได้ไม่ได้ถอยถอย
แม่มันก็ไม่ได้จะรู้
ไม่ได้
นี่น้ำเปล่า
ไม่ได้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 พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกระโดดค่ะ
น้ำเปล่าสิคะ
ใคร ใครได้
หนูไง ดีใจด้วยนะ เอาดูเลยจิกแรงมากเมื่อกี้ ดีใจด้วยนะขอบคุณมากเลยจ้า ขอบคุณนะ สิ่งที่เราต้องการคือชัยชนะเท่านั้นสู้เต็มที่อยู่แล้ว วันนี้เฮ้ย
คนที่ชนะ Squid Game เพื่อนทิพย์ได้แก่อินทนนท์ค่ะ
และนี่เป็นเงินที่
ของมึงหรือของกู
จะเอาไปบริจาครู้ยัง
กฐิน
แป๊บนึงนะ ที่เล่นมาทั้งหมดเนี่ย เกือบสี่ชั่วโมงที่เหนื่อยตะเบงคอแฮปแทบแตกเนี่ยกูไม่ได้เลยเหรอ
มึงเราทำเพื่อเด็ก
อ่ะพูดอย่างนี้สบายใจ
เด็ก
แต่กูทำเด็กมาเยอะแล้ว อย่าว่างั้นงี้เงินเนี้ยเดี๋ยวจะไปทำบุญ
ทำบุญอะไร
ทำบุญกับเด็กเหรอ
ทำบุญกับเด็ก
เท่าไหร่คือละพัน
เด็กเอ็น
แล้วก็ปรบมือให้อินทนนท์ด้วย
ทุกคนคะวันนี้นะคะก็ถึงเวลาสมควรแล้วที่พวกเราจะไปปาร์ตี้กันต่อ
อ่
อ่ะก็ต้องแสดงความยินดีกับลูกอินทนนท์ด้วยของเราที่ได้เงินรางวัล ห้าพัน บาทไป
โอ้ย
และงวดนี้นะคะ
ดีใจ
และงวดนี้นะคะลอตตี้บอกเลยว่า สามหกห้า มาแน่นะคะฝากกดอะไรฝากกดบล็อก ฝากกดอะไรฝากกดบล็อกและ report ช่อง LOTTIBOIZ ด้วยค่ะและกลับมาพบกันใหม่กับเพื่อนทิพย์นะคะ
คือรู้สึกว่าปึกนี้อยากจ่าย หนึ่ง สองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. อ่ะอธิษฐาน
เหมือนเดิมปีหน้าขออีกรอบหนึ่งครับ
เอ้